มียาสีฟันอยู่ตัวนี้ตะกี้มีคนถามเรื่องฟันพี่หนิงทำฟันที่ไหน เดี๋ยวหาก่อนนี่อันนี้อยากจะให้ดู ว่าใช้จริง ของใช้จริงๆนะคะเพราะมีคนชมพี่หนิงฟันสวย แต่ทำไมถึงชอบตัวนี้ อันนี้ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขานะ อันนี้ซื้อมาเยอะมาก แต่ได้ลดซื้อลดราคา เคยเป็นอย่างนี้ป่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือจะเป็นสิ่งที่นั่งเล่าขำๆในแชร์เคยเป็นอย่างนี้ป่ะว่าตอนที่เรานอนอ่ะ ตื่นขึ้นมา เราจะรู้สึกสิ่งแรกเลยว่า อ้าปากปุ๊บแล้วปากมันเหม็นน่ะ เออ เพราะมันเหมือนน้ำลายมันบูดอะเวลานอนถึงแม้ว่าตอนกลางคืนอะเราจะแบบว่าแต่งเขาเรียกว่าอะไร ถึงแม้ว่าตอนกลางคืนอะเราจะแปรงฟันกลั้วคอบ้วนปากยังไงก็แล้วแต่ตื่นมามันก็ยังเหม็นอยู่ เพราะว่าแปรงสีฟันบางตัว มันฆ่าเชื้อ หมายถึงยาสีฟันอะนะ มันฆ่าเชื้อพวกแบคทีเรีย หรือพวกเชื้อโรคที่มันอยู่ในปากเราได้ไม่หมดจริงอะตัวเนี้ยหนิงซื้อมานะ เป็นการซื้อใช้นะ โคตรชอบเลยอะมันชื่อ Wonder Smile มันตื่นนอนขึ้นมา เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไม แปรงฟันแล้วเหรอวะทำไมปากมันสะอาดจังเลยอะ เนี่ยมันเป็น feel แบบนั้นจริงๆอะคือก่อนหน้าเนี่ยอะไอพวกยาสีฟันที่มันโฆษณาอยู่อะขวดละสองสามร้อยบอกว่า แล้วก็ ถ่ายโฆษณาตอนนอน ตื่นมา ปากเหม็นไม่กล้าอยู่ข้างๆ ข้างๆแฟนหรือว่าอะไร เราใช้ตัวเนี้ยปากมันไม่เหม็นเราก็ไปซื้อใช้ตาม เฮ้ย มันก็ยังเหม็นอยู่ดีอะแต่ไอเนี้ยตื่นนอนขึ้นมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยแปรงฟันแล้วเหรอวะ ก็ใช้ต่อจนกลายเป็นติดรสชาติสมุนไพรไปแล้วอะคือคนที่ไม่ชอบรสชาติสมุนไพรจะรู้สึกว่า เฮ้ยอะไร แต่มันคือความเคยชินของเราที่ก่อนหน้าเนี่ย เราใช้พวกรสชาติหวานๆรสชาติที่ติดซ่าๆมีความเป็นเปปเปอร์มินต์แล้วพอมาเจอสมุนไพรเข้าไปปุ๊บอะมันจะมันจะมันจะแปลกๆแค่วันวันแรกครั้งแรกที่โดนปากเท่านั้นแหละแต่ถ้าใช้ต่อไปนะ โอ้โห แจ่ม เป็นยาสีฟันที่ต้องใช้นะคะ อ่ะไปแล้วนะ บ๊ายบาย